สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และคลิปนี้นะคะ ฝนก็จะพาเพื่อนๆมาทำการล่อรากนะคะ ให้กับ Monstera Albo นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ มีรากฝอยที่ เร็วนะคะ จะช่วยให้เขาเนี่ยมีรากฝอยได้เร็วขึ้น เพราะว่ารากฝอยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการหาอาหารเนาะ แล้วก็จะทำให้ต้น Monstera Albo ของเรานะคะ เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นด้วยล่ะค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ฝนก็ ทำการล่อรากไว้แล้วเนาะ เราเนี่ยเอากระถางที่มีวัสดุปลูกลงมาล่อรากเนี่ย เขาก็จะแตกเป็นรากฝอยค่ะ แล้วรากฝอยนะคะ ก็จะสามารถดูดอาหารจากในกระถางนี้ได้เลย เหมือนเป็นการช่วยให้เขานะคะ เจริญเติบโต ช่วยกันดูดสารอาหารนะคะ ขึ้นไปเลี้ยงยอดใหม่ใบใหม่นะคะ อย่างอันเนี้ยตอนนี้นะคะ ตอนเนี้ยมีรากอากาศนะคะ ออกมาตรงข้อนี้นะคะ 2 เส้น เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำการล่อรากค่ะ อย่างเวลาที่ฝนทำ พวกไม้ใหญ่ๆนะคะ ฝนจะไม่ได้ทำไม้ค้ำหลักนะคะ ไว้ข้างใน เพราะว่าถ้าเรามาเสียบไม้หลักทีหลังนะคะ ก็จะทำให้ โดนรากเขาได้เนาะ รากเขาอาจจะขาดได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรานะคะมา ใส่ไม้หลักทีหลังนะคะ ฝนแนะนำว่าควรจะใส่ไม้หลักด้านนอกแบบนี้นะคะ ยึดไว้เลย ใช้เคเบิลไทยึดไว้ก็ได้นะ แล้วเรานะคะก็สามารถใช้เป็นไม้ได้นะคะ เพราะว่า ไม้เนี่ยไม่ได้เข้าไปอยู่ข้างในเนาะ ก็จะไม่ทำให้เกิดเชื้อรานะคะ เอาไว้ข้างนอกแบบนี้เพื่อที่จะเอาไว้ค้ำนะคะ วัสดุที่เราจะนำมาใช้ในการล่อรากค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ อันเนี้ยฝนก็จะมี ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขวดน้ำอัดลม เพื่อนๆนะคะ จะใช้เป็นขวดน้ำอัดลมก็ได้กระถางก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความสูงของรากเนาะ อย่างตรงเนี้ยฝนใช้เป็นกระถางเลยนะคะ เพราะว่า รากเขาอยู่ในช่วงที่ต่ำนะคะ ก็จะใช้เป็นกระถางได้เลย แต่ส่วนอันเนี้ยเขาสูงขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วเขาแบบเยื้องออกมาข้างนอก ฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมคะว่าเขาเยื้องออกมาข้างนอกนะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะจะเยื้องออกมาข้างนอก มันจะไม่ตรงกัน ถ้าตรงกันเนี่ยเราสามารถวางกระถางนะคะ ข้างบนกระถางชั้นที่2เนี่ยวางข้างบนชั้นนี้ได้เลย แต่ว่าด้วยความที่เขาเยื้องออกมาเนี่ย เราจะต้องใช้วัสดุอย่างอื่น ภาชนะอย่างอื่นนะคะ ในการใส่ เราก็มาวัดดูฝนเนี่ยวัดด้วยขวดอันนี้นะคะ ขวดน้ำอัดลม ดูแล้วว่าโอเคใส่รากได้นะคะ ก็จะทำการเจาะรูนะคะ ถ้ากระถางสูงๆแบบนี้นะคะ ฝนแนะนำว่า ควรจะเจาะรูเยอะหน่อย เพราะว่า วัสดุปลูกนะคะ เราจะต้องใส่ลงไปเยอะ ฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะช้ำน้ำหรืออะไรก็ได้เนาะ ฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้รากเน่านะคะ เราก็เจาะรูระบายเยอะๆเลย ทั้งด้านข้างนะคะ แล้วก็ ด้านก้นกระถางนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่มีรูระบายอากาศ เยอะๆนะคะ ก็จะช่วยให้รากของเขาเนี่ยมี ออกซิเจนนะคะ เข้าไป ที่รากด้วย นอกจากจะไม่ทำให้รากเน่าแล้วนะคะ ก็ยังทำให้รากเนี่ยหาอาหารได้ดี เจริญเติบโตได้ไวด้วยนะคะ ก็คล้ายๆกับ กระถางที่ เป็นรูๆนะคะ เยอะๆ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว ฝนก็จะเจาะประมาณนี้นะคะ ให้เขามี รูด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เอาไว้เป็นรูระบายน้ำได้นะ และนี่นะคะก็จะเป็นวัสดุนะคะที่ฝนจะนำมาใส่ใน ขวดนี้นะคะ เพื่อใช้เป็นอาหารสำหรับ เลี้ยงรากอากาศของเขานะคะ เพื่อให้รากอากาศเนี่ยมีรากฝอยแล้วรากฝอยก็จะได้ดูดสารอาหารเข้าไปเลี้ยงลำต้นได้ด้วย วัสดุปลูกนะคะ เราสามารถใช้วัสดุปลูกเหมือนที่ใช้ในกระถางได้เลยนะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่า ขวดที่ฝนใช้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่สูงนะคะ ฉะนั้นฝนก็เลยจะใส่เม็ด popper นะคะ ลงไปเพิ่มด้วยเพื่อที่จะให้เขานะคะไม่ ชื้นแฉะจนเกินไปเนาะ โล่งโปร่งระบายน้ำได้ดีอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะได้มาแล้วแบบนี้ เราก็จะนำมาใส่นะคะ รากอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่บากอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฝนก็จะใส่ลงไปนะคะ นำส่วนที่บากใส่ลงไป ระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวรากเขาจะหัก ได้หรือยัง ได้แล้วนะคะ ได้แล้วแบบนี้ เราก็จะทำการเจาะรู เพื่อยึดนะคะ เคเบิลไท เพื่อที่จะยึดกระถางเนี่ยไว้กับ จะได้ละมาลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราก็จะเติม วัสดุปลูกนะคะ เพิ่มเข้าไป ให้ เสมอขอบเลยนะ โอเค ประมาณนี้เรียบร้อยแล้ว ข้อดีของการใช้แบบขวดนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะสามารถเห็นรากเขาได้ง่ายเนาะดูอย่างอันนี้นะคะ เห็นไหมเรานะคะก็จะเห็นรากของเขาว่าอ๋อเขาเดินทางไปถึงยังไงแล้ว รากเป็นยังไง มีรากอากาศ มีรากฝอยอะไรยังไงนะคะ ยาวถึงไหน ทีนี้นะคะเราก็ แต่ว่าข้อเสียนะอาจจะมีว่า ด้วยความที่เป็นใสๆนะคะขวดใสแบบนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของตะไคร่น้ำแต่ว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของตะไคร่น้ำนะคะฝนมีวิธีแก้นะคะ ให้เราใช้ ยากันราเนาะไฟซาน20นะคะลดลงไปเลยเพราะว่าไฟซาน20นะคะสามารถช่วยในเรื่องของการ กำจัดตะไคร่น้ำได้ด้วยนะคะเราก็ใส่เราก็ลดลงไปเลยนะแล้วก็เดี๋ยวตะไคร่น้ำนะคะก็จะหายไปก็ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีรากอากาศออกมาใหม่อีกนะคะเราก็ค่อยทำแบบนี้นะคะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆยึดกับเสานี้ได้เลยนะเพื่อที่จะได้ทำให้ ต้นนี้นะคะเวลาที่สมมุตินะเวลาที่เพื่อนๆนะคะจะ ตัดแยกขยายนะคะในอนาคตเนี่ยก็สามารถทำได้เลยโดยที่เรานะคะไม่จำเป็นจะต้องไปล่อรากที่หลังอีกเนาะ เห็นไหมคะว่าวิธีแบบนี้นะคะง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ เน้นขยายทำจำนวนเนาะเราก็จะทำแบบนี้นะคะเพื่อให้รากอากาศ เขายาวเร็วขึ้นแล้วก็ผลิตรากฝอยนะคะแตกรากฝอยได้เร็วเพื่อที่จะได้มาช่วยกันหาอาหารนะคะเป็นเลี้ยงลำต้นแล้วก็ใบแล้วก็แล้วเวลาที่เราใส่ปุ๋ยนะคะก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยลงไปในภาชนะที่เราใส่วัสดุปลูกนะคะเพื่อเลี้ยงรากอากาศเขาด้วยนะคะ และคลิปนี้นะคะฝนก็ได้นำเทคนิควิธีการล่อรากนะคะดีๆแล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะที่ นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็ค่อยกลับมาพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ